โรงเรียนบ้านดอนสุวรรณ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลท่ากระดาน อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต 2 ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2519 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 7 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 เปลี่ยนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนางสาววิภาทิพย์คงด้วง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดอนสุวรรณเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนก้าวทันเทคโนโลยี สภาพแวดล้อมดี มีทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ทักษะอาชีพดี มีสัมมาคารวะ เอกลักษณ์ ก้าวทันเทคโนโลยี มีภูมิทัศน์สวยงาม การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านดอนสุวรรณ ได้ดำเนินงานเพื่อเข้าสู่การเป็นสถานศึกษาพอเพียง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 และได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ในปีพุทธศักราช 2563 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกอรมน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้โรงเรียนดำเนินการโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และได้รับการสนับสนุนจากทหารพันดี มณฑลทหารบกที่ 45 ค่ายวิภาวดีรังสิต สนับสนุนกำลังพลและพันธุ์พืช โรงเรียนบ้านดอนสุวรรณได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่สถานศึกษา โดยจัดการเรียนรู้ในรูปแบบฐานการเรียนรู้จำนวน 8 ฐาน ดังนี้ 1. การเลี้ยงไก่ไข่ 2. เห็ดนางฟ้าพาเพลิน 3. ผักปลอดสารพิษ ชีวิตยั่งยืน 4. เบเกอรี่สร้างสุข 5. มัจฉาพาเพลิน 6. โดมิโนพาเพลิน 7. มหัศจรรย์กล่องนมแปลงร่าง และ 8. สุขภาวะดีชีวีมีสุข และในปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านดอนสุวรรณได้ส่งผลการดำเนินงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขอรับการประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา